สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้เรามาดูความรักให้กับชาวธาตุไฟกันบ้างค่ะ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ เรามาดูกันว่าในช่วง วันที่ 16-30 เมษายน 65 นะ ความรักของคนธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ หรือโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะคะ เช็ควันที่ดูก่อนได้ค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุไฟตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่า คือเมษสิงห์ธนูนะคะ วันที่เปิ้ลจะระบุไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ลองดูก่อน ถ้าเกิดว่าไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบอาจจะเป็นแบบไทยเนาะ ก็ลองปรับใช้ให้ตรงกับแบบสากล แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณยึดแบบไทยมาตลอดเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันแม่นยำกว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถดูได้ เพราะว่าคลิปแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแบบภาพกว้างมากๆเนาะ ดูให้คนหมู่มาก ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าพลังงานมันตรงคุณสามารถเอาแนวทางไปปรับใช้ได้นะ เพราะจริงๆแล้วคนเราเรามีหลายธาตุอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้ชาร์ตเกิดของตัวเองใช่ไหม เราก็อาจจะเป็นคนธาตุนั้นๆได้เหมือนกันนะคะ และอีกอันนึงที่มันยึดมากกว่าคือลัคนาค่ะ ใครยังไม่ทราบวิธีหาลัคนาตามลิงก์ไปหาได้นะคะ การหาลัคนาเนี่ยต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทราบเวลาเกิดเนี่ยเปิ้ลก็แนะนำให้หาลัคนาดีกว่าค่ะว่าลัคนาคุณเป็นราศีธาตุอะไรเนาะ แล้วก็ดูอันนั้น แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่รู้เวลาเกิดเป๊ะๆเนี่ยก็ไม่เป็นไร ก็ยึดตามราศีหรือว่าดาวอาทิตย์วันที่เกิดได้นะคะ มาเริ่มต้นกันสักที ช่องของเปิ้ลนะ เราก็แบ่ง เป็น3สถานะเหมือนเดิมเนาะ คือคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน ไพ่ที่เราจะใช้ก็มีไพ่ Oracle คือ Love Story Oracle ไพ่สุขีนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่นะ ซึ่งรอบนี้เราจะใช้ไพ่แบบว่า 18 บวกเนาะ เป็นไพ่แบบว่า โป๊นิดนึงก็ไม่รู้ว่าแบบจะออกสื่อได้มากน้อยแค่ไหน หวังว่าจะไม่โดนแบนอะไรอย่างงี้เนอะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวข้องกับ 18 บวกแบบอะไรส่งแซบอะไรทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ย ก็เลยมาประเดิมลองใช้ดูก่อนซิว่าเรามาใช้ในคลิปความรักเนี่ยแล้วทุกคนจะโอเคไหม แล้วเราค่อยเอาไปใช้ในคลิป 18 บวกเนอะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะให้ทำก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ จะได้ทำให้เนอะ เริ่มต้นรอบนี้กันด้วยไพ่สุขีเหมือนเดิมค่ะ มาดูกันว่าความรักของคนธาตุไฟนะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ จะเป็นลัคนาหรือดาวอาทิตย์ก็ได้นะ ว่าไม่ว่าคุณจะสถานะไหนนะ โสด มีความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วเนี่ย ช่วงหลังสงกรานต์นี่นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง มันจะแบบร้อนรุ่มเร่าร้อนเหมือนเป็นคนธาตุไฟหรือเปล่านะ มาดูกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนนะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ความรัก energy ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่สุขี1ใบค่ะ ให้บอกพลังงานนะ ปึ๊บ บริจาคแบ่งปันจริงๆคือชื่อแบ่งปันนะแต่เปิ้ลอ่านตรงนี้ก่อนบริจาคนะแปลว่าคุณช่วงนี้คุณอาจจะทำบุญเยอะก็ได้นะคนช่วงนี้มันเป็นวันสงกรานต์ใช่ไหมเป็นแบบช่วงปีใหม่ไทยอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะเดินทางไหว้พระทำบุญหรือไม่ก็ทำทานบริจาคแบ่งปันสิ่งของช่วยเหลือผู้คนแบบเนี้ยก็จะเป็นสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณเหมือนกันเนาะอันนี้คือพูดถึงตัวเราเองก่อนเนาะ แล้วเราก็อาจจะเหมือนแบบ ไปเจอคนที่เขามีนิสัยชอบแบ่งปันช่วยเหลือก็ได้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนแบบนั้น คุณเป็นคนโสดคุณอาจจะเหมือนแบบไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานการกุศลแล้วไปเจอคนคนนี้ก็ได้นะหรือคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปันก็ได้หรือการที่คุณช่วยเหลือแบ่งปันไปทำประโยชน์เพื่อสังคมอาจจะทำให้คุณได้เจอใครบางคนจากการที่คุณไปงานบุญต่างๆแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะส่วนใครที่มีคู่มีแฟนมีคู่กรณีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรอะเราอาจจะต้องมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเนอะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะการแบ่งปันในที่เนี้ยเปิ้ลคิดว่าการถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่เหมือนเอาชนะเหมือนแบบเข้าอกเข้าใจเขาเลยเนอะมันก็เป็นการแบ่งปันเวลาแบ่งปันอารมณ์แบ่งปันความรู้สึกแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันและกันอะไรเงี้ยความรักของคุณมันก็จะไปต่อได้แต่เปิ้ลไม่อยากจะไปมองในเชิงว่าต้องแบบไปเขาเลยนะใช้ของคนเดียวกันเนอะแบบว่าเป็นรักสามเศร้าอะไรเงี้ยหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นกับใครในสถานการณ์แบบนี้ก็แล้วกันนะเพราะจริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเนาะการที่เราไปแบ่งปันของที่เป็นแบบว่าความรักอะซึ่งมันควรจะมีแค่2คนแต่ว่าถ้าไปในเชิงที่แบบว่า แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองเวลาความรักช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะของคนที่เป็นแบบเป็นคู่กันอะไรเงี้ยมันก็คือสิ่งดีๆหรือว่าไปทำบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยถึงจะดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคำว่าแบ่งปันอันนี้เนี่ยนะมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนคนโสดในช่องของเปิ้ลนะจริงๆก็คือคนที่แบบโสดสนิทแบบไม่มีความรักเลยก็ได้นะอยากรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมีคนเข้ามาใช่ไหมหรือว่าอาจจะเพิ่งเริ่มต้นมีคนชอบคนคุยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงๆก็เรียกว่าคนโสดได้เหมือนกันเนาะก็สามารถดูทั้งสถานะคนโสดแล้วก็คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะว่าโอเคคนธาตุไฟนะที่เป็นคนโสดค่ะเมษสิงห์ธนูนะ 16-30 เมษายน 65 ความรักจะเป็นยังไงคะ มา5ใบนะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Queen of Pentacles นะคะ Queen ถือเหรียญค่ะ แล้วก็ Queen ถือดาบ โอ้โห 2 Queen เลย แล้วก็4ถ้วย โอเค 8เหรียญ อัศวินถือถ้วย ใต้สำรับ อัศวินถือไม้ ว้าว จริงๆแล้วมันเหมือนว่าคุณจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักเท่าไหร่นะหรือว่าความรักที่เข้ามามันยังไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณก็เลยเหมือนตั้งแง่ก็ได้นะเท่าที่เปิ้ลเห็นด้วยความว่ามีทั้งควีนถือเหรียญแล้วก็ควีนถือดาบคุณจะนิ่งๆเปิ้ลว่าคุณจะเหมือนแบบทำงานหาเงินของคุณไปเนาะแล้วก็เหมือนแบบใช้ชีวิตอะไรของคุณไปตามที่คุณชอบอาจจะอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมทำงานหาเงินแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาไพ่สี่ถ้วยมันเหมือนกับสถานการณ์มันยังไม่ค่อยเป็นใจเบื่อเบื่อเซ็งๆในเรื่องความรักก็ได้คุณเลยไปโฟกัสเรื่องการงานหรือว่าไอ้คนที่เข้ามาต้องบอกว่าถ้าเรามีคนที่เราแอบชอบนะมันอาจจะไม่ได้สามารถพัฒนาได้ในขณะที่คนที่มาชอบเราเราก็อาจจะไม่ชอบเขาคือมันเหมือนแบบในช่วงเนี้ยอาจจะมีความไม่พอดีอยู่คือเราไปชอบคนที่เขาแบบไม่สามารถพัฒนากับเราได้หรือเขาไม่ได้ชอบเราแล้วไอ้คนที่มาชอบเราเราก็ดันไม่ชอบเขาแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เปิ้ลมองว่ามันมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะเพราะมีทั้งอัศวินถือถ้วยแล้วก็อัศวินถือไม้อาจจะมีมากกว่า1คนก็ได้นะเข้ามาในความสัมพันธ์นะเกิดจากหน้าที่การงานการเดินทางแบบนี้ได้นะคะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าบางคนไปเที่ยวไงนึกออกปะไปเที่ยวไปทำงานอย่างที่เปิ้ลบอกอ่ะเหมือนแบบไปร่วมงานบุญนู่นนี่นั่นแล้วคุณก็ไปเจอก็ได้เพราะมันมีโอกาสที่จะเจอจากหน้าที่การงานแล้วก็การเดินทางค่ะการที่คุณไปทำธุระปะปังอะไรของคุณหรือว่าไปเที่ยวแบบเนี้ยแล้วได้เจอเนาะซึ่งคนที่เข้ามาก็ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ เขาเรียกนะไม่ได้พอดีนะตอนนี้อย่างเช่นว่าคุณไปชอบคนที่เขาแบบไม่ว่างหรือว่า เขาไม่ได้ชอบคุณแต่ว่าคนที่มาชอบคุณดันแบบคุณไม่ได้ชอบเขาคือมันยังมีความไม่พอดีอยู่หรือด้วยสถานการณ์ต่างคนอาจจะต่างชอบกันก็ได้นะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ไม่เป็นใจหรือใดๆก็ตามทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะยังต้องแบบ นิ่งๆประวิงเวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันก่อนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถทำความรู้จักกันได้นะคำว่าแบ่งปันอะเปิ้ลคิดว่าจริงๆมันก็เหมือนเป็นการแบบพูดคุยได้คนโสดอะคุณสามารถแบ่งปันไอเดียพูดคุยทำความรู้จักซึ่งกันและกันก่อนได้อย่าเพิ่งไปปิดกั้นตัวเองนะบางทีมันเหมือนแบบว่าถ้าเราไปเจอคนที่เรารู้สึกว่าเริ่มต้นไม่ตรงสเปคเงี้ยเราไม่คุยเสียเวลาอะไรเงี้ยเนาะก็แนะนำว่าเปิดใจคุยดูค่ะเพราะว่ามีทิศทางว่าเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะขอแค่คุณเปิดใจถ้าเกิดว่าคุยกันไปละสุดท้ายมันไม่ work เงี้ยเราจะเป็นเพื่อนกับเขามันก็ได้เหมือนกันเพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคนคนนี้นะที่เข้ามาไม่ว่าจะมีกี่คนอะคือมันอาจจะต้องค่อยๆทำความรู้จักเรียนรู้กันไปแบบช้าๆเนอะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบรู้สึกมากในตอนเนี้ยนึกออกปะคือเขามาคุยกับคุณคุณก็คุยก็ได้แต่ว่าคุณยังไม่ได้ชอบเขาหรือว่าคุณไม่ชอบเขาแต่ว่าเขาอาจจะเหมือนแบบก็คุยได้แต่ว่ายังไม่ได้ชอบคุณขนาดนั้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอะนะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คนโสดค่ะว่าคิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาจากการที่คุณไปทำธุระปะปังเดินทางหรือไปแบบอะไรเงี้ยไปงานบุญงานบริจาคทำบุญอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปส่วนใครที่แบบว่าไม่เอาค่ะความรักตอนนี้ยังไม่พร้อมไม่ยุ่งใครที่เข้ามาชอบเราเราไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยก็ทำงานหาเงินไปดูมีทิศทางที่ดีในเรื่องการงานนะ ไปได้เรื่อยๆนะคะคุณจะมีไฟในเรื่องการทำงานเนาะแล้วก็ทำงานหาเงินวนไปแบบนี้ก็เหมาะกับคุณเหมือนกันนะคะความรักเอาไว้ก่อนก็ได้ถ้าเรายังไม่เจอคนที่ใช่นะต่อมา Love Story Oracle ค่ะอยากจะบอกอะไรให้กับคุณคนโสดธาตุไฟอ่ะหลุดออกมาแล้วก็เลยเอาเลยนะ ขึ้นมาว่า respect ค่ะ ขอให้คุณมีความ เคารพจริงๆมันคือเคารพในตัวเองก็ได้นะ คือเราไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบบางคนอะคือเปิ้ลรู้สึกว่าพอมันมีคนที่คุณไม่ชอบเข้ามาใช่ไหมคือเปิ้ลบอกให้เปิดโอกาสแต่ไม่ได้แปลว่าต้องรีบคว้าไว้นะนึกออกไหมคือบางคนจะรู้สึกว่าแบบกลัวไม่มีแฟนก็ใครเข้ามาก็คว้าไว้ก่อนทั้งที่จริงๆเราไม่ได้ชอบเขาก็ไม่ดีขอให้คุณเคารพในสเปคของคุณเองเนาะมีความชัดเจนในสเปคของตัวเองแล้วก็ respect เขาด้วยคือเคารพในความเป็นเขาด้วยคุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะเพราะมันเป็นขาวกับดำเนาะมีความแบบต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากันเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาเนอะการแบ่งปันในที่นี้อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบ่งปันเวลาเพื่อที่จะมาทำความรู้จักกันนึกออกปะคือมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นคุณต่างคนต่างจะต้องแบบแบ่งเวลาในการที่จะมาทำความรู้จักกันมากขึ้นมันถึงจะสามารถพัฒนาได้แบบนี้ก็เป็นไปได้เนอะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะมีแฟนแล้วล่ะแต่คนเนี้ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าตรงสเปคหรือเปล่าคุณเปิดใจได้ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเริ่มต้นน่ะจากที่เปิ้ลเห็นน่ะอาจจะไม่ได้ตรงสเปคจากแบบภายนอกแต่คุยกันไปเรื่อยๆอาจจะเข้ากันได้ก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือแบ่งปันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะก็ไม่อยากจะให้เสียโอกาสไปแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่จริงๆอะดูแล้วแบบมันไม่ได้จริงๆอะก็เป็นเพื่อนไปหรือไม่ก็ผ่านไปไม่ต้องรีบค่ะทำงานหาเงินไปก่อนนะเดี๋ยวเวลาที่เหมาะสมมันก็จะมีคนเข้ามาเองนะคะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในที่นี้คือมีคนคุยเนาะแต่ว่าเราอะยังไม่รู้สถานะกับเขาอาจจะคบกันมาแบบเพิ่งคบหรือว่าคบกันมายาวนานแล้วก็ได้แต่ว่าก็ไม่เคยตกลงกันหรือมันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนสักทีอะไรเงี้ยธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูค่ะในช่วง 16-30 เมษายนนี้นะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงจะได้พัฒนาไหมหรือว่าทิศทางความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ5ใบค่ะ ขออภัยค่ะหล่นเอาใหม่เอาใหม่5ใบนะให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะมาปึ๊บ ไพ่ที่ขึ้นมานะ Chariot 5เหรียญ9ไม้4ไม้ Empress ใต้สำรับเป็น9ถ้วยว้าว ไม่อยากจะบอกเลยว่าเท่าที่เปิ้ลเห็นนะมันมีโอกาสสูงมากเลยว่าความสัมพันธ์ของการที่คุณมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนคนนี้มันมีอุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างของคุณเองกับเขาเนอะคือวิธีคิดทัศนคติระยะทางเป็นชาวต่างชาติก็ได้อยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยศาสนาคนละศาสนากันแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็เลยต้องปรับจูนเยอะมันมีความเหมือนแบบแตกต่างกันเยอะมีความเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงบางทีคนนึงแบบว่ายังไม่พร้อมขอไปโฟกัสที่งานก่อนอีกคนนึงเรียกร้องอยากจะได้ความชัดเจนมันก็จะมีปัญหาเดิมๆค่ะถ้าเกิดยิ่งใครที่คุยกันมานานแล้วนะมันมีไพ่เก้ามาเปิ้ลก็รู้สึกว่าปัญหาเดิมๆที่ทำให้คุณพัฒนาไม่ได้แต่ละคนแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันเนาะก็ต้องบอกว่าปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้ มันยังคงแบบยังไปเรื่อยๆอยู่ แล้วมันก็ยังเป็นปัญหาวนๆๆๆที่ทำให้คุณยังเหนื่อยอยู่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาเนาะ มันเป็นความรักนะ ทั้งรักทั้งเหนื่อยนึกออกไหมมันมีทั้ง9ถ้วยมีทั้ง9ไม้นะ ก็ต้องบอกว่าถึงจะเหนื่อยก็ยังอยากไปต่อ แต่ก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาการปรับจูนก็ต้องบอกงี้ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณ2คนไม่ได้มีบุคคลที่3นะ ต้องเริ่มจากอันนี้ก่อน คือไม่มีบุคคลที่3เป็นแค่เรา2คน แต่ว่าพัฒนาไม่ได้สักที เพราะคนนึงอาจจะเหมือนแบบยังไม่พร้อมพัฒนา ยังอยากลั้นลาไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ เพราะว่า มันก็ยังดูเข้ากันยาก มันยังดูทะเลาะกันบ่อยอะไรก็ตามเนอะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป อีกคนนึงอาจจะอยากพัฒนาแล้ว มันมีความไม่พอดีกัน มีความคิดที่มันไม่เหมือนกัน และปัญหาเดิมๆก็ยังคงอยู่ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ มันเหมือนกับว่าเราก็ยังอยากไปต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่ออกมาก็เลยบอกว่าคุณอ่ะจำเป็นจะต้องเหมือนแบบเรียนรู้นะ เข้าอกเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา คือเหมือนถ้าเกิดเราสามารถปรับจูนมุมมองของเราสองคนให้มาอยู่ตรงกลางได้อะ มันก็อาจจะพอดีขึ้น มันก็อาจจะทะเลาะกันน้อยลง คือเขาก็อาจจะขวาสุด คุณก็อาจจะซ้ายสุด ต่างคนต่างมีจุดยืนของตัวเอง แล้วมันไม่ปรับจูนเข้าหากัน มันก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เนาะ อันนั้นอันที่หนึ่ง ซึ่งควรต้องแก้ไขนะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีคนอื่น มันคือแค่นี้ คือคนนึงอะอยากพัฒนา อีกคนนึงคืออาจจะเหมือนแบบยังไม่อยากมี commitment อะไรอย่างงี้เนาะ เราก็ต้องดูไปว่าเหตุผลที่เขาไม่อยากมี commitment คืออะไร เขาแบบอยากลั้นลาแค่คุยกับเราแบบสนุกสนุก หรือเขาอยากพัฒนากับเราจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าอันนึงที่เปิ้ลเห็นเลยนะ พอทะเลาะกันบ่อยๆอะมันมีความแตกต่างกันเยอะ บางทีมันก็จะมีความคิดว่าจะไปต่อคนนี้ดีเหรอ ขนาดแบบว่าเป็นคนคุยกันยังทะเลาะกันขนาดนี้ ปัญหายังเยอะขนาดนี้เลย ถ้าเป็นแฟนกันมันจะไม่ยิ่งแย่เหรออะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องค่อยๆแก้ปัญหาที่มีอยู่ก่อน แล้วค่อยคิดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ส่วนอีกเคสหนึ่งที่ก็ค่อนข้างชัดมากเหมือนกัน คือเป็นไปได้ค่ะว่าที่คุณพัฒนาไม่ได้ เป็นเพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีทั้ง Empress มีทั้ง4ไม้นะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถพัฒนาได้นะ ซึ่งเราก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ ออกไปจากความสัมพันธ์อะ มันเลยเป็นการแบ่งปัน มันถึงบอกตั้งแต่ตอนแรกว่า เอ้ย ไม่อยากให้คำว่าการแบ่งปันนี้เป็นการแชร์ความรักกันเลย หมายความว่า เป็นแบบคนคนเดียวที่ต้องแบ่งปันความรักกับคนอื่นอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นอยู่อะก็เป็นกำลังใจให้ เป็นคิดว่าคุณยังอาจจะแบบไม่พร้อมที่จะหลุดออกมาจากความสัมพันธ์เนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้มแข็งมากพอ รักตัวเองมากพอ เป็นก็เชื่อว่าเราจะรู้ว่าเราแบบสามารถไปหาคู่ของเราอะที่แบบไม่ต้องแชร์กับคนอื่นได้อะเนาะ อย่าไปคิดว่าคนคนนี้เป็นแบบ soulmate เป็นเนื้อคู่นู่นนี่นั่น เพราะว่าถ้าเขารักคุณมากพอจริงๆอะถ้าคุณรู้ว่าเขามีคู่นะ และถ้าเขารักคุณจริงๆอะ เปิ้ลคิดว่าเขาก็จะต้องไปทำอะไรให้มันถูกต้องใช่ไหม แล้วมาคบกับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าก็คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเขามีแฟน แล้วก็อยู่กันไปแบบนี้แหละ ไม่มีอะไร ก็แปลว่าเขาก็คิดว่าคุณยอมรับได้กับการที่มี3คน4คนแล้วแต่ว่ามันจะเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกัน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแหละ เปิ้ลคิดว่าคุณจะหลุดออกมาได้ก็เป็นกำลังใจให้ ต่อมา Love Story Oracle นะคะ ให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุไฟ หลุดออกมาแล้วเอาเลย Maturity ค่ะ มันอาจจะมาถึงจุดที่อิ่มตัวแล้วก็ได้นะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แล้วคุณก็รู้สึกว่ามัน toxic หรือมันมีปัญหาใดๆเนาะ มันเหนื่อยล้ามามากแล้ว มันคิดว่ามันอาจจะถึงจุดที่อิ่มตัว ในการที่คุณจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าด้วยเหตุด้วยผลนะ ต้องบอกงี้ด้วยเหตุด้วยผลนะ ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป เพราะมันอิ่มตัวแล้ว ความสัมพันธ์นี้การที่คุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถดำเนินได้ ต้องใช้ความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ควรจะทะเลาะเบาะแว้งหรือเอาชนะกันแบบเด็กๆเนาะ maturity ออกมาบอกว่าต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มันถึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปต่อได้ เนื่องจากว่าดูแล้วมีความต่างกันเยอะไง อยู่ไกลกันต่างชาติต่างภาษาต่างวิธีคิดการเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน อายุต่างกันฐานะต่างกันอะไรก็ได้ที่มันเป็นปัจจัยในการที่ทำให้คุณมีความแตกต่างกันเยอะเนาะ มันจำเป็นจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เพื่อที่จะเหมือนเป็นเหตุเป็นผลนะในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ถ้ามัน เป็นความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อยาวนานแล้วมันเหนื่อยมากเนาะก็ต้องบอกว่ามันก็มาถึงจุดอิ่มตัวที่อาจจะถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแบบเหมือนเดินมาถึงทางแยกอะเนาะว่าจะเอาทางไหนดี ซึ่งมันเห็นว่าคุณยังคิดอยู่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะตอนนี้แหละแต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่อิ่มตัวมากแล้วเนาะซึ่งเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันให้คุณหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ของคุณ2คนก็แล้วกันนะคะต่อมา คนมีคู่บ้างคนมีคู่ช่องของเปิ้ลเนี่ยคือเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้นะอาจจะยังไม่ต้องแต่งงานกันก็ได้แต่งงานแล้วนี่ก็คือเป็นคู่อยู่แล้วเนาะถ้าเกิดใครเป็นแฟนกันคนอื่นรู้ว่าคุณเป็นแฟนกันเปิดเผยชัดเจนอะไรเงี้ยก็เป็นคนมีคู่ได้นะแต่ถ้าคุณบอกว่าคบกันมานานแล้วแต่ยังไม่แบบเปิดเผยไม่รู้ยังไงสามารถดูสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนประกอบได้ด้วยเนาะว่าอันไหนมันตรงกว่ากันมากกว่านะก็ยึดอันนั้นนะคะคนมีคู่ค่ะธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูค่ะมาดูกันว่าความรักจะเป็นยังไงนะคะช่วง 16-30 เมษายน 65 ค่ะ 5 ดาบ 3 ดาบโอ้ดาบเยอะจัง 10 เหรียญ ยังเป็น 10 เหรียญอยู่ก็ยังโอเคนะคะ Emperor โอเค อัศวินไม่ใช่ค่ะเด็กถือดาบดาบเยอะจริงๆเนาะเด็กถือดาบนะแล้วก็ใต้สำรับนะคะเป็น7ไม้โอเคอะคิดว่านะคนความสัมพันธ์ชัดเจนคนมีแฟนแล้วนะถ้าความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีปัญหาก่อนอันที่1คุณอาจจะมีความเหนื่อยล้าในเรื่องการงานค่ะมีอุปสรรคปัญหามีงานเข้าแบบต้องหางานต้องอะไรไม่รู้ในเรื่องการงานแบบทำงานคือมีความวุ่นวายอ่ะมีคู่แข่งมีการต่อสู้แข่งขันใดๆก็ตามเนอะทำให้เราไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่ไปโฟกัสในเรื่องการงานซะมากเพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่ถ้วยเลยนะต้องบอกว่ามีแต่ดาบแล้วก็เหรียญนะมันเหมือนกับว่าโอเคคุณไปโฟกัสในเรื่องการทำงานหาเงินเพราะว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องการงานเนอะงานเข้างานเยอะมีลูกค้าคู่แข่งไงไม่รู้แบบงานแทรกงานซ้อนต่างๆนานาเนอะแล้วก็อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเพราะฉะนั้นเราก็จะไปโฟกัสทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะ ไม่ค่อยสวีทหวานแต่ก็ต้องบอกว่าอยู่กันด้วยความเข้าใจคุณจะไปต่อได้เพราะว่าไพ่แบ่งปันหมายความว่าถ้าต่างฝ่ายต่างแบบเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะรู้ว่าช่วงเนี้ย ที่ไม่ได้แบบสวีทหวานหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะว่าทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือต่างคนต่างเข้าใจกันคุณจะไม่ทะเลาะกันนะแต่ว่าให้ระวังการทะเลาะกันเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่คู่ไหนที่ไม่เข้าใจกันอ่ะมันจะมีการประชดประชันทะเลาะเบาะแว้งกันได้ว่าสนใจแต่งงานไม่สนใจหรือว่าจริงๆแล้วมีคนอื่นหรือเปล่ามีความระแวงและชวนทะเลาะกันได้เหมือนกันจากการที่มันไม่มีความสนใจกันอะนึกออกปะคือบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าแอบมีคนอื่นนะทำไมเวลาช่วงนี้มันถึงได้แบบไม่ค่อยสวีทหวานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเลยจำเป็นจะต้องเป็นการสื่อสารค่ะเปิ้ลคิดว่าคนที่มีคู่แล้วนะการสื่อสารสำคัญมากสำหรับคู่ของคุณว่าช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งนะกำลังมีปัญหาเรื่องเจ้านายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปทำงานหาเงินก่อนนะแล้วเดี๋ยวแบบให้งานมันโปรเจกต์มันหายมันอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันหรือว่าเดี๋ยวค่อยนัดเที่ยวกันหลังจากที่งานจบอะไรว่าไปมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่แคร็กมันไม่มีปัญหานึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้แคร์เราคิดว่าเราก็ทำงานของเราวนไปแฟนจะน้อยใจอะไรไปแล้วก็ยังไม่ได้แคร์มันก็จะมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้เนื่องจากว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์ด้วยก็ได้เนอะคนธาตุไฟส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีเสน่ห์ใช่ไหมอยู่ๆคุณแบบหายไปคุณไปทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยแฟนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะแอบมีใครหรือเปล่าไปส่องไปคุยกับใครหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชวนทะเลาะกันก็เป็นไปได้เนอะอันนี้คือสำหรับคนที่แบบ เน้นเรื่องงานแบบการงานงานเข้างานเยอะงานยุ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะถ้ามันเป็นเรื่องความรักนะไม่ใช่เป็นเรื่องงานคืองานไม่ได้เยอะงานไม่ได้ยุ่งอะไรอย่างงี้หรอก ก็เป็นไปได้ค่ะต่างคนต่างอีโก้ใส่กันไม่มีใครแบ่งปันแบบความรู้สึกอะเหมือนคุณไม่ยอมพูดความจริงกันอะแทนที่คุณจะมานั่งแบบแชร์ว่าจริงๆฉันรักเธอนะฉันอยากอย่างนู้นนี่แต่ใช้วิธีการประชดประชันแล้วก็มันคือต่างฝ่ายต่างเสียใจจากการประชดประชันนึกออกไหมจากการที่แบบอีโก้เยอะๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะนึกออกไหมคือยังอยู่ด้วยกันยังไม่ได้แบบคิดว่าจะเลิกกันนะแต่ว่ามันก็จะชวนทะเลาะแล้วมันก็จะเหนื่อยในความสัมพันธ์แทนที่เราจะทำแบบนั้นเนอะแล้วทั้งที่เรายังรักกันอยู่อ่ะมันก็ควรจะแบบพูดจากันดีๆมากกว่าการประชดประชันหรือทะเลาะกันไม่อยากให้เอาอีโก้ใส่กันหรือว่า อยากจะเป็นฝ่ายเอาชนะเปิ้ลคิดว่าถ้าคุณเอาใจเขามาใส่ใจเราเนอะมองในมุมเขาบ้างว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ให้เขา แล้วพอเรามองในมุมเขาเราจะโกรธเขาน้อยลงนึกออกปะเราก็จะนอยน้อยลงแล้วเขาก็จะเหมือนพยายามมาเข้าใจคุณมากขึ้นอะไรเงี้ยคือถ้าต่างฝ่ายต่างเหมือนพยายามสื่อสารกัน ในสิ่งที่เป็นความรู้สึกจริงๆในใจนะมันก็จะดีคือบางทีอ่ะมันเหมือนเรารักนะเราเป็นห่วงนะแต่เราก็ใช้วิธีประชดประชันอะไรเงี้ยให้แบบต่างคนต่างบาดเจ็บหรือเสียใจแบบเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ดีไงมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆค่อยๆมีระยะค่อยๆแบบมีรอยแตกแบบเนี้ยได้นะเพราะฉะนั้นเปิ้ลแนะนำว่าความรักของคุณในช่วงนี้คุณยังไปกันต่อนั่นแหละแต่ว่ามันเหนื่อยมันทะเลาะมันอีโก้มันอะไรเงี้ยมากพอสมควรก็อยากจะให้คุณหันมาเปลี่ยนวิธีการค่ะความรักของคุณมันจะได้ดีขึ้นเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้ต่อมา Love Story Oracle ของคนมีคู่ค่ะธาตุไฟนะความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง มา 1 ใบค่ะ Gift ของขวัญถ้าเกิดคุณทำตัวน่ารักน่ารักไม่แน่ก็อาจจะมีของขวัญดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะคืออาจจะแบบแฟนอาจจะเอาของขวัญมาให้คุณก็ได้มันอาจจะเป็นช่วงวันเกิดคุณหรือเปล่าหรือใดๆอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะได้ของขวัญของกำนัลจากคนรักแบบนี้ก็ได้หรือคุณจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับเขาก็ได้นะเปิ้ลก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคือการที่เราเหมือนแบบว่า แบบทำเซอร์ไพรส์กันบ้างมันก็จะดีเพราะว่าดูแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันแบบแสนจะแห้งเหี่ยวเหลือเกินเพราะว่าไปโฟกัสเรื่องงานมั่งหรือไม่ก็ชวนทะเลาะกันถ้าไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะก็คือมันก็จะเป็นความแบบทะเลาะอีโก้ใส่กันซะมากจนมันกลายเป็นแบบว่าอยู่ๆกันไปแบบเหมือนเป็นเพื่อนๆกันหรือมันไม่ได้มีความสวีทหวานอะนะการที่แบบมีเซอร์ไพรส์ของขวัญกันบ้างก็อาจจะช่วยให้ความสัมพันธ์มันแช่มชื่นมากขึ้นก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆเนาะคนมีคู่จบไปแล้วนะคะสำหรับคนธาตุไฟค่ะในช่วง 16-30 เมษายน 65 นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ ต้นเดือนพฤษภาคมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ